สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wonder Boy ครับเราจะไปเที่ยวเกาหลีกันครับ ไฮไลท์ของทริปนี้ครับคือเราจะออกจากโซลไปเดินเขาดูใบไม้เปลี่ยนสีกันครับเดี๋ยวจะ insert กลุ่มให้ดูว่ามันสวยงามมากๆเลยอ่ะมันสีส้มสีเหลืองสลับกันไปมาเลยทุกคนเริ่มแรกก็คือพอเราไปถึงสนามบินเกาหลีใช่ไหมครับก็ผ่านตม.ไปได้อย่างทุลักทุเลครับ <laughs> เขาก็มีการสกรีนอยู่เหมือนกันนะมีคนบอกว่าเปิดปล่อยชิวๆไม่ใช่นะทุกคนก็มีการสกรีนอยู่โดยปกติทุกคนเวลาเดินทางไปถึงเกาหลีเนี่ยจะเข้าตัวเมืองกันยังไงครับเมื่อก่อนมาเป็นหนึ่งคนที่เราไปถึงปุ๊บเราจะลากกระเป๋าลงบันไดเลื่อนแล้วก็นั่งรถไฟฟ้าไปที่โซล station ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องหิ้วกระเป๋าทุลักทุเลหาสถานีที่ใกล้กับบ้านเราแล้วก็ทุลักทุเลไปจนถึงอ่ะแต่พี่นนท์แนะนำวิชามาครับนอกจากวิชาการกินเหล้าของมันที่ทำให้มันคอแข็งขึ้นเลยเนี่ยการเดินทางพี่นนท์เบิกเนตรโมด้วยการพานั่งรถบัสครับพอออกจากตม.ปุ๊บเดินออกมาเนี่ยจะเจอที่กดรถบัสเลยครับเขาก็จะให้เรากดว่าเป็น adult เป็นเด็กเงี้ยเนาะแล้วก็เลือกสถานีอาจจะต้อง search นิดนึงว่าที่พักเราอ่ะอยู่ใกล้กับสถานีอะไรครับหมก็กดปุ๊บจ่ายเงินแล้วก็ลากกระเป๋ามาจะเจอสถานีรถบัสเลยครับแล้วก็ตรวจว่าของเราอ่ะขึ้นชานชาลาที่เท่าไหร่พอไปถึงนะครับลากกระเป๋าไปนิดเดียวครับเราก็เอาตั๋วไปแลกเขาก็จะเอากระเป๋าเราอ่ะใส่ใต้รถให้ทุกคนแล้วก็ให้แท็กกระเป๋ามาเนาะแค่นั้นเลยครับแล้วเราก็นั่งรถบัสชิลเลยเข้าเมืองตอนมดไปถึงเนี่ยมันเป็นช่วงเลิกงานพอดีทำให้รถอาจจะติดนิดนึงอะมดนั่งรถอยู่ประมาณแบบเกือบชั่วโมงได้ครับนั่งไปถึงที่พักพอถึงปุ๊บเขาก็รู้เนาะว่าเขาต้องส่งเราที่ไหนเพราะว่าเรากดตั๋วไปเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลยไปถึงเขาก็จอดแล้วก็กระเป๋าให้เราเราก็เดินลากกระเป๋าเข้าที่พักเลยทุกคนคือสะดวกสบายเปิดโลกใหม่มากๆแล้วก็ราคาเนี่ยถูกกว่านั่งรถไฟฟ้าอีกนะถ้าเบ็ดเสร็จหลายๆต่อรวมกันเนี่ยนั่งรถบัสถูกกว่าสะดวกกว่าด้วยครับไม่ต้องหิ้วกระเป๋าลองดูทุกคนแนะนำ
เชิญเชิญเชิญ
มึงกูเหนื่อยมากเลยอ่ะ
กูเหนื่อย นี่กูเพิ่งตื่น
สวัสดีพี่เค
ห้องนี้
นี่คือ Airbnb ของเราในทริปนี้
ใช่
มันตกคืนเท่าไหร่อะพี่เอ็ม
ตกคืนละประมาณไปเสร็จตกคนละประมาณคนละ1,600คืนหนึ่ง6-7 พันแต่คือฐานแล้วออกมาตกคนละ1,600เพราะว่าเรานอนกัน7 คืนแต่วัน7 คืนมันไม่มีที่ไหนยาวขนาดนี้ไง
เอาล่ะเข้ามาจากประตูเรามาดูห้องน้ำกันก่อนนะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง ก็ได้อยู่นะอันนี้เป็นแบบ เป็นชักโครกแล้วก็อ่างแล้วจะเป็นแบบฝักบัวใช้น้ำที่เดียวกันไปเลยเกาหลีชอบจะเป็นสไตล์อย่างนี้คนดูสภาพมดดิโอ้โคตรเหนื่อยเลยอันนี้ห้องนอนแรก นอนได้ หนึ่งคนหรือสองคนก็ได้จริงๆคือเตียงค่อนข้างใหญ่เลยอะแล้วก็นี่ก็อีกนี่เป็นห้องนั่งเล่นอ่ะให้ดูห้องนั่งเล่นก่อนก็ทำกับข้าวได้อยู่นะครับมีเครื่องซักผ้าครบเลยอ่ะอันนี้ห้องนอนเอาจริงๆ2 3หรือ4ก็ได้เนี่ยห้องค่อนข้างใหญ่เลยอ่ะอันนี้เป็นห้องมด ไปดูห้องนอนมดก็ห้องนอนมดโอเคเลยทุกคนถือว่าสภาพใหญ่นอนได้ไหมครับแคบ ขอดูกระเป๋า limited หน่อย หันหลังดีมากอะไรอ่ะ
น่ารัก
รูปหมาหนังสือหรอใครวาดว่าเองหรอ
ใช่ วาดเอง
คืนแรกมันว่าจะพักนะครับแต่ มีคนอยากออกไปเที่ยวครับเราไปดื่มกันที่ย่าน ขอเปิดโพยอิลจูโรซัมกาครับที่เนี่ยมันจะ feel เหมือนคนเลิกงานแล้วก็มานั่งดื่มกันอ่ะมันจะเป็นร้านใช่ไหมครับแล้วก็เอาโต๊ะมากางแบบเต็มถนนไปหมดเลยทุกคนแล้วจะมีแต่คนแบบใส่ชุดออฟฟิศผูกไทอ่ะดีต่อใจมากๆเลยอ่ะในร้านอาหารนะครับเขาก็จะขายกับแกล้มเป็นหลักครับพวกของทอดเฟรนช์ฟรายไก่ทอดปลาหมึกย่างกินกับพวกเบียร์แล้วก็โซจูครับ feel อากาศดีคือแบบนั่งเพลินมากครับคืนนี้ ไก่อร่อย ไก่อร่อยหนาวไหมหนาวมากตอนมาใครบอกไม่หนาว6 องศา ทุกคนมาขอโทษทุกคนที่มดไลน์บอกว่ามันไม่หนาวมันหนาวทุกคนตอนกลางคืนมันหนาวมาก ทีนี้วันรุ่งขึ้นครับเราจะเดินทางไปที่ต่างจังหวัดกันและเราจะไปเดินเขากันที่ National Park หมดขึ้นชื่อให้ละกันเพราะหมดอ่านออกเสียงไม่ถูกจริงๆครับ ว้าว อู้ Good morning วันที่2ครับทุกคนวันนี้เราจะออกนอกเมืองพี่เอ็มพูดประมาณว่าเหมือนเขาใหญ่ที่ไทยอะแต่อันนี้ก็เป็นที่เกาหลีเนาะจะมีความออกไปต่างจังหวัดขึ้นป่าไปเดินเขาแล้วก็ทำบาร์บีคิวกันเดี๋ยว ขอไปเตรียมตัวก่อนแล้วนะครับ ตายังบวมอยู่เลย เมื่อคืนแอบไปซื้อกาแฟไว้ แต่ดื่มหน้าตาดูแบบเข้มข้นเนาะ อ้าวลืมกดอัด ตื่นได้ไหม
เหมือนคลิปเมื่อกี้ที่มึงให้กูดูเลย
เล็กไม่ใช่ละเป็นอีอ้วน
อีอ้วนเหี้ย
เพราะอะไรเจ้าจึงยังไม่รู้ปีศาจหมูดำ วันนี้มาในธีมสาวน้อยไปเก็บสตรอเบอรี่ มดเหมือนคนลี้ภัยเหมือนกัน ขั้นตอนแรกเราก็เดินทางไปที่โซล station ครับคือรถไฟไปที่แดจองใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงได้ครับก็ค่อนข้างไกลออกไปจากตัวเมืองเลยทีเดียว เอาล่ะครับตอนนี้เรามา แวะพักก่อนเดี๋ยวเราต้องไปนั่งรถบัสต่อเนาะก็มีเวลาประมาณ2ชั่วโมงครับเดี๋ยวหาอะไรทานไปดูกันว่าเราทานอะไร พี่บ๊อบบอกว่าสถานีเนี้ยคือที่เขาถ่าย Train to Busan และนี่ก็คือ ซอมบี้
ซอมบี้หมู
ซอมบี้ที่นี่คือที่เขาถ่าย Train to Busan
โอ้จำไม่ได้แล้ว
ตอนที่เป็นซอมบี้ผีทหารแล้วมีโซฮีอ่ะ
เอาเหรอ
เนี่ย ถ้าอยู่เดี๋ยวถ่ายให้ดู ได้สิ
กี่คนอ่ะเดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสาม
โอ้เราจิ้มร้านนี้นะทุกคน โอ้น่ากินไหมน่ากินไหม นี่วันนี้เมนูที่เรากินครับจะมีเนื้อไก่แล้วก็หอยนางรมค่ะนี่ แบบ1 portion 1เมนูก็คือ1 portion จะมากับเส้นหรือข้าวครับเดี๋ยวมาดูกัน หมูสามชั้น เกาหลีวันละคำวันนี้ 맛있어요แปลว่าอร่อยไหม ถ้า맛있어요 แปลว่าอร่อยแล้วถ้าแค่맛있어ได้ไหมครับ
ก็คืออร่อย มาชิซอคือใช้พูดกับเพื่อน
อ๋อ
ก็คือแบบไม่มีคำว่าครับ
맛있어요กับ맛있어요
อืม
มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ว่าไม่มีเลือดเข้มข้นเดียวแบบเนื้อต้มๆข้นๆแต่ไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวถึงขั้นยกซดเลยเหรอ มันข้นชื่นใจเนาะ
อร่อยเชงเชง
เชงๆพอไปถึงเนี่ยเราก็ต้องต่อรถบัสอีก1 ชั่วโมงครึ่งครับความพีคคืออะไรรู้ป่ะรถเขาเปิดฮีเตอร์เขาไม่เปิดแอร์แล้วคือเราก็หายใจไม่ออกทุกคนใส่เสื้อกันหนาวมาเนาะก็พยายามถอดและฮีทเทคมันก็ยังอยู่มันถอดไม่ได้แล้วคนก็อยู่แบบนั้นแบบจะเป็นลมมากทุกครั้งที่เขาจอดส่งผู้โดยสารนะเราต้องออกมาดมยาดมอ่ะคือมันแบบมันรู้สึกอึดอัดมากจริงๆอ่ะเราก็ให้พี่บัสครับไปบอกแบบเปิดแอร์ได้ไหมครับเขาบอกว่าถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า15องศาเขาเปิดแอร์ไม่ได้เหมือนมันตั้งไว้ว่าไม่ให้เปิดก็คืออยู่อย่างนั้นนั่งไปเรื่อยๆชั่วโมงครึ่งคือแบบโอ้โหสุดยอดมากอ่ะ
โอ้โหไปถึงนู่นเลยเหรอ
ร้อยโค้งพันโค้ง
ดูนู่น ดูนู่นดูนู่นหงทองต้องเข้า
อานาซีด ปลดมาร์กลงมาก่อน <laughs> ปลดมาร์กลงมาปลดมาร์กลงมา มันมวนท้องเลยอะตอนเนี้ย
ไม่ใช่หรออุ้ยตายแล้วจะอ้วก
ทริปนี้นะครับเรามาต่างจังหวัดเราพักกันที่โมโมเกสเฮาส์ครับจะเป็น feel บ้านหลังๆครับหลังนึงเป็นของเด็กๆอีกหลังก็จะเป็นผู้ใหญ่นอนกันจะเป็นแก๊งแม่พี่นนท์พี่จิมมี่เพื่อนแม่พี่นนท์อะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ท่ามกลางแบบภูเขาเลยอะทุกคนอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นบ้านพักแล้วนะไม่แน่ใจพี่บาสไปเช็คอินให้อยู่ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในบ้าน ทุกคนอันนั้นไม่ใช่บ้านเรา อันนี้ต่างหากคือบ้านเรา อาราม เป็นแบบชั้นเดียวครับอันนี้ เข้าไปดูข้างในกัน นี่น่ะหรือผลงาน500,000 วอน ฮะ ปล่อยมึงไปซูเปอร์ไม่ได้เลย ทุกคนดูดิ
อีพี่ตรงหยิบออก
ทุกคนปล่อยเอ็มไปซูเปอร์มันซื้อมา500,000 ว่าหมื่นกว่าบาท ต้องโดนแล้วล่ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนไปล้างให้ครับ
วันนี้เราจะกินบาร์บีคิวกันครับ ตอนกลางคืนเราก็จะทำบาร์บีคิวกินกันครับก็ feel มากแถวนั้นเขาก็จะมีซูเปอร์ครับขายเนื้อขายผักขายอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไปซื้อแล้วก็มาทำบาร์บีคิวกินกันก็ฝีมือเฮียเอ็มทางเราก็หั่นหั่นตัดตัดนิดหน่อยครับพอเป็นเรื่องเป็นราวไปกลางคืนเราก็เล่นบอร์ดเกมนิดหน่อยครับแล้วก็นอนเตรียมตัวออกไปเดินเขากันครับมีกี่อันอันเนี้ย
20
พี่เคบอกว่าสิ่งนี้จะช่วยให้ไม่กรนเดี๋ยววันนี้ทุกคนที่นอนข้างนอกนะครับจะแปะเหมือนพี่เคแล้วมาดูกันว่า
ใครกด
สี่คนนี้ใครกลไม่กล ให้ defend กันเองว่าอีข้างๆกูกลหรือไม่กล
สรุปแล้วคือเขาให้แปะจมูกมดเอาไปอบ
ทุกคนก็รู้ว่าจิตใจคนเรามันจะแสดงออกมาเนาะ
เล่นเล่น
เอ๊ะก็
ไม่
กลหรอ
เปิดได้ไหมครับ เปิดเลย
เมื่อคืนเรามีการทดลองที่แปะกันกรน ผลทดสอบออกมาว่าใช้การฮีอะไรไม่ได้เลยกลสนัน ที่นี่เขาจะดังเรื่องใบไม้เปลี่ยนสีกับมาเล่นสกีตอนที่หิมะตกกันครับก็คือที่ไปเนี่ยแทบไม่เจอชาวต่างชาติเลยจะเป็นคนเกาหลีล้วนๆเลยครับเขาบอกว่า feel เหมือนคนไทยไปเที่ยวเขาใหญ่อย่างเงี้ยเขาบอกจะ feel เนี้ยก็คือคนเกาหลีก็จะออกมาพักผ่อนกันครับก็มาเดินเขาเล่นกันเนาะแต่ไม่เจอวัยรุ่นเลยทุกคนจะเป็นแบบผู้ใหญ่หน่อยมาเดินแบบ เสพธรรมชาติกันอันนี้ถือว่าเป็นทริปใหญ่ของเราเลยนะครับเพราะว่าอยากลองเปลี่ยน feel บ้างเพื่อนๆคือเวลาเราไปเกาหลีอะช้อปปิ้ง makeup เครื่องสำอาง skincare คาเฟ่บางครั้งมันก็เบื่อเนาะแบบมันอยู่แค่เนี้ยอันนี้เลยตัดสินใจเอ้ยเราลองออกไปชมธรรมชาติของเกาหลีดูบ้างไหมก็เปิดโลกมากๆเลยนะคือมันสวยมากเลยครับทุกคนใบไม้มันส้มมันเหลืองสลับกันแล้วคืออากาศคือมันสะอาดบริสุทธิ์มากๆเลยอะที่นู่นอะมันเหมือนไปอยู่ในเขาอะเหมือนเขาใหญ่ feel นั้นอะที่ plan กันไว้ก็คือเดินไป7กิโลครับแล้วขาลงเนี่ยเราก็นั่งกระเช้าลงเป็นการชมวิวกรุบๆใช่ไหมครับแล้วพอเราขึ้นไปถึงยอดปุ๊บต้องเดินลงเบ็ดเสร็จทริปนี้ก็คือเดินประมาณ15กิโลได้ครับเดินขาหลุดไปเลยตอนนั้นคือแบบโมไม่ได้อัดอะไรแล้วคือมดเจ็บขามากเมื่อยขามากเราไม่ใช่คนเดินเยอะอยู่แล้วเนาะก็แทบไม่ได้อัดอะไรมาให้ดูเลยขอโทษจริงๆก็จะ insert รูปสวยๆให้ดูแทนแล้วกันนะครับ <laughs> ทุกคนขึ้นไปถึงข้างบนแล้วใช่ปะสรุปเขาทำถนนมันเต๊ะนี่เราก็คือ เดินกลับทางเดิม อีก3กิโลช็อกมาก หิวข้าวทุกคนตอนนี้เราอยู่กันมาในป่ากี่ชั่วโมงแล้วนะ
3.5 ถึง 4 ชั่วโมง
4ชั่วโมงเดินไป10โลแล้วใช่ปะ
11 กิโล
11โล ตอนนี้ขาไม่รู้สึกแล้วว่ามันเหมือนมันเดินไปเองโดยอัตโนมัติ <laughs> ขาชาหมดแล้ว แต่ว่าวิวก็ยังสุดยอดเหมือนเดิมนะ แค่ขาชาเฉยๆ นี่ก็จบ EP แรกของการไปเดินชมใบไม้เปลี่ยนสีครับEP ต่อไปเรามาชมกันว่าเราไปอยู่โซลเนี่ยเราจะไปซกซนกันที่ไหนบ้างนะครับก็ฝากติดตามถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกัน EP 2 นะครับ มีมี่เหรอ มีมี่
แอลลี่ออกตัวใหม่
ไปเล่นงิ้วเหรอ
ไม่เดี๋ยวรอมันเซ็ตก่อนครึ่งชั่วโมง
เกลี่ยดีๆเดี๋ยวก็เข้าที่นี่อ่ะ นี่คืออะไรให้เขาเซ็ตตัวเหรอ อันไหนหายยัง
ดีขึ้นเห็นไหมลูกขุมขนกระชับ
กินเลย
คือจะเล่นอยู่ใช่ไหม
ได้ครับพี่จับน้ำก่อนไหมได้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
โอเคครับเขาคุยกับแฟนกัน
ท่านผู้ชมฮะ
ยังไม่เลิกงาน
มันมีคนไม่มีความรู้สึกนะท่านผู้ชม
มึงลองยัดอันนี้ไหม
เอาเลยตื่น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 
พี่นนท์ ฟาดอีวีเค
ตื่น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 